แนวเลยครับวันนี้นะครับก็เป็นช่วงเช้าของวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำรู้จักโรงแรมที่เราอยู่พักกันนะครับ Best Western นะครับ Bride Hill Hotel นะครับเป็นนะครับโรงแรมชั้นหรูเลยนะครับของ เมือง Edinburgh นะครับมาดูบรรยากาศเขาเรียกว่าความเป็นสกอตแลนด์นะครับเขาพักผ่อนกันยังไงนะครับต้องบอกว่าโรงแรมนี้สุดยอดไฮโซแบบผู้ดีอังกฤษจริงนะครับอ้าวมาดูกันเลยครับนี่ อากาศเย็นมากหนาวแต่ผมใส่ชุดแบบนี้ว่าผมชอบเลย เข้ามาเลย นะครับ ปึ๊บ อุ๊ยเปิดประตู อ้าวชาวไทยกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับนี่คือล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้ของโรงแรม เคาน์เตอร์โรงแรมนะครับ นี่คือรีสอร์ท เดี๋ยวเราขึ้นห้องของเราดีกว่านะครับจะเห็นนะครับว่าโอ้โห ยังกับ พิพิธภัณฑ์นะครับรูปภาพข้างทางตลอดเลยนะครับห้องของผมเนี่ยอยู่ที่ชั้นนะครับ มี waiter นะครับ เราอยู่ชั้น3อย่างกับโอ้โหสวยงามมากเลยอย่างกับหนัง Resident Evil ตึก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  อากาศเย็นมากเลยครับขนาดในโรงแรมก็ยังเย็นเลยนะครับ ซอมบี้ตัวที่1ครับ <laughs> ไม่ใช่ โอเคโอ้ยสวยจัง ดูสิ เหมือนหนังย้อนยุคเลย ใช่แล้วห้องผมอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีลิฟต์นะครับแต่ ได้บรรยากาศถึงเดี๋ยวก็เอียดอาร์เอียดอาร์ เปิดประตู เปิด โอ้ หลอนเหลือเกิน โอ้โหหลอนอีกแล้ว มีผ้าแบบนี้ตกแต่งตลอดเลยนะครับ นี่เหมือนห้องใต้บันไดเลย วิวสวยมาก เรานำชมอ้าวคุณเจพอดีเลยนะครับ เราพาชมโรงแรมอยู่สวยมากๆเลยคุณเจจัดกระของเสร็จแล้วเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวกลับลอนดอนนะครับ ถึงห้องผมแล้ว ห้องใต้บันไดนะครับ ร้อนอีกรอบครับ ดูสิข้างในนี่โรงแรมเนี่ย ไม่น่าเชื่อ โอเค ขอบคุณครับ ห้องนอนนะครับ ห้องน้ำ หรูหราไฮโซมากๆ ห้องน้ำที่นี่นะครับ ครับ อ่ะ นี่ห้องน้ำกระจกใหญ่มากครับ ดูมุมข้างนอกหน้าต่างดีกว่า ว้าว แต่ห้องผมรกนิดนึงนะครับ นี่ออกไปห้องนอนเพราะว่ายังไม่จัดของ นี่ค่ะ รวม ความสมัยใหม่แล้วก็ความ อนุรักษ์นะครับของเมืองสกอตแลนด์ไว้นะครับ อันนี้คืออารยธรรมนะครับ <laughs> ที่ ต้องจัดกันนะครับ โอเคนะครับ กระจกเยอะเนาะ ดูวิวสิ น่ามาเที่ยวอีกครั้งจริงเลย โอเคครับ ก็ หวังว่านะครับ ทุกท่านคงได้เห็นนะครับ บรรยากาศในเรื่องของที่พักของสกอตแลนด์นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสได้มา Edinburgh นะครับ อย่าลืมว่าต้องมาที่นี่นะครับ พักที่โรงแรม Bride Hill Hotel นะครับ โอเค ผม ขอตัวไปก่อนนะครับ ไปดูเจอคลิปวิดีโอถัดไปครับ